นกกรงหัวจุกมีอยู่ทุกภาคของประเทศไทย ที่มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ แถวภาคกลางจะเรียกว่านกปรอดหัวจุก ทางราชการเรียกว่านกปรอดหัวโขลนเคราแดง แต่ไม่มีผู้ใดนิยมเรียก ส่วนใหญ่จะเรียกว่านกกรงหัวจุก ตามที่ชาวปักษ์ใต้เรียกกัน ที่มาของนกชนิดนี้ สันนิษฐานว่ามาจากรูปร่างลักษณะที่มีจุกอยู่บนส่วนหัวที่เด่นชัด จึงเรียกต่อๆกันมาว่า นกกรงหัวจุก นิยมใส่กรงเลี้ยงกันมานานนับร้อยปีแล้ว มีเสน่ห์ครองใจนักนิยมเลี้ยงนก เช่นเดียวกับบังหมัด หมัดหมัน ผู้ที่หลงใหลในรูปร่างลักษณะ และรักในเสียงร้องของนกกรงหัวจุก
เลี้ยงมาแต่เด็กๆมันโจมแต่เด็กๆเลย เป็นความผูกพันของเราแต่ว่าเราลบมันเหนื่อยเหนื่อยถึงเอามันถึงแควน โอ้ยมันร้อยมาแล้วนี่
ซึ่งสมมติว่าวันนึงก็บอกให้ลุงแบบเลิกเลี้ยงวันนี้ได้ไหม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อ๋อไม่ยอมเลย <laughs> เอาเลยมาก็ไม่ยอม
ไม่ยอม ไม่ยอม เพราะว่าเราโชว์ มันไล่ทิ้งไล่เรื่องมันนะเรื่องนก ล้มแต่เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกว้างมันสบายใจ
วิทยุเลย
อันนั้นเลยแท่นวิทยุไม่ร่มไม่จบไปแล้ววิทยุ
นกกรงหัวจุกมีสีสันรูปร่างสวยงาม กับลีลากระโดดเริงร่าละรีริก ดูแล้วมีชีวิตชีวา มีเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ร้องได้นาน สลับสับเปลี่ยนเสียงร้องไปเรื่อยๆอย่างน่าทึ่ง เสียงคำร้องก้องกังวาน นุ่มลึก หวานไพเราะดุจระฆัง บางครั้งดุดัน กระแทกกระทั้นตามสถานการณ์ ยากที่จะหานกชนิดใดมาเปรียบเทียบได้ เป็นนกที่ยิ่งผ่านสนามแข่งขัน ยิ่งมีมูลค่าของราคาเพิ่มสูงขึ้น เพราะเลือดนักสู้แห่งคำร้อง จะเป็นที่จดจำของเซียนแข่งนกที่ประจักษ์เห็น ซึ่งทำให้นกบางตัว มีมูลค่าของการซื้อต่อจากหลักหมื่นถึงเกือบหลักแสน
จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงนก
จุดเริ่มต้นของนกก็ คือใจรัก เกี่ยวกับนกนี่ก็คือกีฬา สร้างเพื่อนได้รู้จักเพื่อนในวงการของนกมากมาย มันมีเสน่ห์คือ
ความผูกพันมันคือ
เสียงของมันจะไพเราะมันแตกต่างจากนกเขานกเขานี่ก็จะ ร้องอีกประเภทหนึ่งนกจุกนี่จะมีริก มีเบิร์นมีโรง จะเป็นมีหลากหลายนะครับมีโยงสากลเสียงทองและก็ประเภทดอกร่วม
ถ้าวันหนึ่งแบบเมื่อนายเหลือแข้งนกหรือว่าแบบมันจะมีความรู้สึกที่
ก็ปันผือแหละคือมันเป็นคล้ายๆว่า
ไม่รัก
ชาวบ้านคืออะไรอะ
ผูกพันไปนะ
ผูกพันกับชาวบ้านก็คือมานานเลยกับมันนี้
อ๋อ
สุดท้ายนี้ นกกรงหัวจุก นับได้ว่าเป็นนกที่ทำรายได้ให้กับผู้เลี้ยง ผู้เล่น ตลอดจนชาวบ้านผู้หาเช้ากินค่ำให้มีชีวิตอยู่โดยไม่เดือดร้อน นับเป็นนกเศรษฐกิจโดยสำคัญ ที่รัฐควรส่งเสริมและให้ความสนใจ เป็นเหตุผลที่ทำให้ยังมีผู้คนมากมายที่สนใจ ยังคงหลงใหลและอนุรักษ์นกชนิดนี้ไว้อย่างหวงแหน